คนตอบแชทกับนักปิดการขายต่างกันยังไงนะ คนตอบแชทหมายถึงว่าตอบไปอย่างนั้นอย่างนั้น ตอบแบบไม่ได้ประโยชน์อะไร ตอบแบบให้มีคนคุยกับลูกค้าเนี่ย ซึ่งเอาแอดมินส่วนใหญ่มาทำงานแชทบอท แล้ววันนี้คุณลองกลับมาสำรวจตัวเอง สำรวจแอดมินตัวเองว่าคุณกำลังเอาแอดมินหรือเอาตัวเองเนี่ยทำงานแชทบอทหรือเปล่า ก๊อปวาง ตอบคำถามง่ายๆ ถ้าคุณแบบได้แอดมินที่เขาแบบปกติที่แบบเป็นคนตอบแชทธรรมดาเนี่ย เวลาลูกค้าถามมาเขาจะตอบคำถามไม่จบ แต่ถ้าคนอยากขายของเนี่ย ลูกค้าตอบคำถามจบแล้วยังไงต่อ เฮ้ยลูกค้าเงียบอะทำไงต่อ ชวนลูกค้าคุยดีไหม ส่งคอนเทนต์ให้ลูกค้าดูดีไหม ส่งรีวิวให้ลูกค้าดีไหม คนที่เป็นนักปิดการขายเนี่ยจะตอบคำถามให้จบการขาย ไม่ใช่ตอบคำถามให้จบแค่คำถาม นึกออกไหมฮะ คนที่ปิดการขายเก่งเขาจะรู้เลยว่าคนคนนี้ลูกค้าประมาณนี้เขาจะขายกี่ชิ้น เขาจะขายของกี่อย่าง ทุกคำถามที่ถามจะถามว่าแล้วมีตัวนี้ยังครับ ปกติพี่ชอบไปไหน ปกติชอบมีไลฟ์สไตล์แบบไหน ไปเที่ยวทะเลบ่อยไหม ถามเพื่อให้รู้ว่าฉันขายอะไรให้คนคนนี้ได้บ้าง คนที่เป็นนักปิดการขายเขาอาจจะไม่ได้ขายแค่ชิ้นเดียว เขาอาจจะขายเป็นเซ็ตขายหลายชิ้น แต่เขาจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายอะไรได้บ้างให้กับลูกค้าคนนี้